สวัสดีค่ะ สแตมนะคะ สถาปนิกฝ่ายการตลาดของบริษัท Bangkok Bab Plan ค่ะ ถ้างานก่อสร้างเกิดความผิดพลาดทำให้กระทบต่องบประมาณ ใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบ วันนี้มีคำตอบค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าในหัวข้อนี้เราจะแบ่งเป็น สาม กรณีค่ะ กรณีแรกนะคะก็คือเกิดจากผู้ออกแบบค่ะ วิศวกรและสถาปนิก เช่น ขนาดไม่สัมพันธ์ โครงสร้างไม่รองรับ หรือรายการวัสดุผิดพลาด ผู้ที่ต้องรับผิดชอบก็คือผู้ออกแบบ คือวิศวกรและสถาปนิกค่ะ กรณีที่สองนะคะ ถ้าแบบถูกต้องแล้วแต่ผู้รับเหมาสร้างผิดจากแบบ ผู้ที่ต้องรับผิดชอบและแก้ไขก็คือผู้รับเหมาค่ะ สมมุติว่านะคะ ทางเราเป็นผู้ออกแบบ หรือว่าทางบริษัทผู้ออกแบบและบริษัทก่อสร้างเนี่ยเป็นคนละบริษัทกัน ทางบริษัทออกแบบเนี่ยออกแบบมาอีกอย่างหนึ่ง แต่ผู้รับเหมาไม่สามารถทำได้ก็เลยไปลดทอนรายละเอียดของงานออกแบบ แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบที่สถาปนิกเขียนมากับงานก่อสร้างที่ออกมาจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ต้องการที่จะแก้ไขเนี่ยผู้รับเหมาก็ต้องรับผิดชอบทำให้ตรงตามแบบ หรือถ้าทำไม่ได้ก็ควรที่จะแจ้งตั้งแต่ต้นค่ะ กรณีที่สามนะคะ เราไม่ได้เรียกว่าเป็นความผิดพลาดซะทีเดียวค่ะ อ่า เราจะเรียกว่าในกรณีที่เจ้าของบ้านมีความต้องการที่เพิ่มเติม หรืออยากจะลดทอนในบางส่วนหลังจากที่แบบก่อสร้างแล้วก็หน้างานเนี่ยได้ลงทำการก่อสร้างไปแล้วนะคะ เราจะเรียกกรณีนี้ว่าเป็นงานเพิ่มจากความต้องการของเจ้าของบ้าน ผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายก็จะเป็นเจ้าของบ้านค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับงานออกแบบหรืองานสถาปนิก สามารถส่งคำถามไว้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Bangkok Bab Plan จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากทางเราค่ะ